<laughs> หักหมดแล้ว อย่าแพ้ไป สวัสดีแมวบางปอนเพื่อนเพจบาทก็สวัสดีพี่น้องเพจ Facebook YouTube นะครับ เอาแล้วนะพี่น้องนะ ติดลมแล้วนะครับ ได้ลูกชิ้นกินเมื่อกี้อิ่มนะ นายซอนะ
แอบกินลูกชิ้นอิ่มแล้วทำให้รถติดลม
<laughs>
โอ้ยบ้า
นี่นะครับมาตัด ข้าวนะครับมาตัดข้าวก็ ลงมาเอา หญ้าและข้าวที่ตัดจะเอากลับบ้านนะก็ลงมาก็ติดเลยนะครับนี่ จมเลยนะครับ มานะครับใครว่างเอามาช่วยเข็นหน่อยนะครับ มันจะอยู่ไหมนั่น เอาอีกเส้นนะครับ เอาให้อยู่เลย เราจะวินขึ้นนะครับ มันจะหักก่อนไหมครับเพนกวินนี่ เอาให้อยู่เลยนะอย่าให้ขาดนะ ยังไงมันอยู่ไหม เตื้อยเนี่ยบอกกันนานเลยแต่เราอนุท่อง โยงข้างเตื้อยมารัวข้างใน อยู่ไกลบ้านด้วยนะครับนี่มาระยะทางไปกลับห่างจากบ้านก็50 กิโลนะครับนี่ ไม่มีอะไรมาดึงนะ ก็ตอนนี้ก็ จะ5 โมงแล้วนะเพนกวินนะ
5 โมงแล้วมั้ง
เดี๋ยวมันจะค่ำก่อนนะนี่ถ้าติดนี่ก็ทำยังไง
ไหนสอ
ให้นายสอขับนะ เพราะว่าฝั่งนี้มันจะจมหมดแล้วนะนี่
ใส่โฟสิข้างหน้า
เอา จัดการสิ ห้ามไม่เข้าที่นะครับนี่พลังลูกชิ้นนะครับ กินลูกชิ้นอิ่มนี่ลงมาเลยนะ ถ้าแบกนี่ก็ เบาเบาเบา ไม่รู้ไม่รุดไม่รุด โอ้เบาเบาโอ้ยฝั่งโน้นขาดแล้วมั้ง เบา โอ้ข้างหน้าจมแล้วนะครับ เดี๋ยว มันไปบ้างแล้วนะ มันไปนิดนึงแล้วนะครับ เดี๋ยวมัดเอาใหม่ แล้วเชือกอะไรมัดทีนี้ ถ้าเรามีโซ่มันจะดีเนาะ เชือกเนี่ยมันเล็กเกินนะ ผมว่า เอาเปลไหม หมดนะเปลนี่
ตึกมา เออจะเอาแกรนสิเนี่ย
พลับพลับพลับ
หน้าหลวงไง
เชอนะ
เราต้องสัตว์นั่นเอง
เตมาเตเวแรลเนาบ่บานเชอติ๊กติ๊กไอเวเนาเมนเอาน้องนัวเอง
โอ้เลย
ไก่เจงเส้นกระแส
แกะได้ไหมเชือกนี่ แกะไม่ได้หรอก
เลื่อนข้างโน้นอีกนะ ขาดอีกแล้วนะครับ
แล้ว
อย่าแพ้ไป
ไร ยู
เอามาหน้าอีกหน่อยนะ เตือนมันนี่ มันจมมาแล้วนะครับนี่
ได้อะไรนะ
เวียกบ่ปีกเนาบ่จำไกลมัน ติ๊กเนา
เรียนก็ไอ้กล่อง แล้วก็ต้องระตึกกับรังบนซอก
เวียกบ่ปีกเนา ดูท่าเหมือนไม่น่าจะรอดนะครับ เชือกขาดหลายรอบแล้วครับ
ติด
ที่ได้โจ
โอ้โห
ฮะ
แต่ผมว่าไปติดแต่
เจโทษซะให้ เอาถือเดี๋ยวผมขับหน่อย ขอนิดนึงนะ
ถอย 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 <laughs> ติดมัดซะ มันขาดหมดแล้ว มันไม่ขึ้นหรอก อ้าว ยอมหรือยัง
ฮะ
ท่านยอมหรือยัง
ยอมแล้ว
ผมยังไม่ยอมนะ
มัดยังไงให้ขาด
โอ้ย ก็เล่นกระชากขนาดนั้น ทำไมมันไม่ขาด
ก็สวัสดีพี่น้องไปเลยนะ เดี๋ยว
พอโต้มาอยู่
ดูเปลก่อน ขาดไหมเปล
เปลไม่ขาดนะ
โอ้ย เปลไม่ขาด
เพราะว่าจะไปซื้อเปลมาอีกอันนะ มามัดอีกนะ
เดี๋ยวหาเชือกใหม่ไหม เอาขออีกสักตั้งนะ
มันไม่มีเชือก
นี่เอาไว้นี่แหละ
โอ้ย
มัดเฮ้ย หรือถึงจะลำรุง
ยังไม่ยอมเหรอ
มันไหม้แล้วนะ เมื่อกี้ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เพนกวินมัดนะ
โอ้ย ขนาดคุณยังไม่ทำอะไร ดินกระเด็นเข้าไปในรถหมดแล้วนั่น
เป็นอะไร ชอบ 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 เวลิกนะปีก โอ้ เวลาเฮ้ย ซอสะ เวจาลนะปีก ยกเลยนอน
พ่อ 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 จับจะโยกเลยนอน
จับจะโยงมานี่ เอาเวลาเอา ลำโรยแฮะสนะ โอ้ เวแนตเนาะ เวแนต
เออ ไอ้
พอเส้นเด้ง พอเส้น กอล กอลข้างในบ่ เม่นเวแนตเฮ้ย เมน กองเวแนทเมนเน่า พอที่เวมันเต้า ถอยนอน <laughs> หักหมดแล้ว อย่าแพ้ไป <laughs> จมมาแล้วนะครับ นี่ลอยหมดแล้ว ยอมแพ้แล้วนะครับเดี๋ยวไปหารถไถมาลากนะครับ จะขึ้นไหมทีนี้
ไม่รู้จะขึ้นไม่ขึ้น
เบรกก็ไม่มีด้วยนะรถไถนี่ครับ เกือบจะเสียบไฟรถแล้วนะเมื่อกี้นะ ใช่ไหม กลับบ้านเลยไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้อย่างเดียว หมดอารมณ์เลยนะ
เอาเดินหน้าสิทำไมท่านถอยหลังทำไม เอา ขึ้นไหม โอ้ย ขึ้นขึ้นขึ้น พอ โอ้ยมันจะตกสระแล้ว ถอยเลยถอยอีก อีก พอพอ ทำไมมันขึ้นง่ายอย่างนี้ล่ะ โอ้ยแล้วท่านจะดึงไปไหนอีก ถอยสิ โอ้ยใส่เกียร์ถอยไม่ได้อีก เอา ท่านขับรถเขาเสียแล้วใช่ไหม
โอ้
ทำไม
ไปไม่เป็นเลย
พ่อ
เบรกก็ไม่มีนะ
เอาลงพานสิ
เดี๋ยวจะให้ขับดู
ผมไม่เอาด้วยหรอก
โอ้ยตกน้ำเลยนะเมื่อกี้นะ ก็ตอนนี้พี่น้องไปเลยนะเอาขึ้นได้แล้วนะ ก็สำหรับวิดีโอที่นี้ก็ลาพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็คลิปนี้ก็ ติดลมนะเพนกวินนะ สวัสดีครับ